สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูราคา บอนสีหลักร้อย 9 ตัวนะครับ ก่อนสิ้นปี 64 ก็ก่อนอื่นเลยก็ ข้อมูลผมหามาจาก แม่ค้าออนไลน์ใน Facebook นะครับ ก็ถ้ามีภาพตัวไหนขึ้นไม่ตรงที่มันบอนที่มันคล้ายๆกันก็ขออภัยด้วยนะครับ เราไปรับชม กันเลยครับผม ลำดับที่ 9 ทับทิมเม็ดใหญ่ขนาด 2 ใบปานกลาง ราคาอยู่ที่ 140 บาท ลำดับที่ 8 กวนอูขนาด 2 ใบใหญ่ ราคา อยู่ที่ 150 บาทนะครับ ต่อไปลำดับที่ 7 ปาเต๊ะขนาด 2 ใบเล็ก อันนี้แคปมา ไม่ชัด ก็ราคาอยู่ที่ 240 บาทนะครับ ต่อไป เป็น ลำดับที่ 6 พระยาพันวังขนาด 2-3 ใบเล็ก ราคาอยู่ที่ 270 บาทครับ ต่อไป ลำดับที่ 5 แดงสุริยนต์ อันนี้เป็นต้นเล็กนะครับ ขนาด 3 ใบเล็ก ราคาอยู่ที่ 270 บาท อันนี้เป็นภาพตอนโตนะครับ ต่อไป สหเดชะลำดับที่ 4 ขนาด 2 ใบใหญ่นะครับ ราคา อยู่ที่ 290 ก็ภาพนี้เป็นภาพกอใหญ่นะครับ ต่อไป ลำดับที่ 3 ฮองเฮา 2 ใบ เล็กนะครับ ราคาอยู่ที่ 340 บาทนะครับ ภาพอันนี้ก็เป็นต้นที่โตแล้วนะครับ ต่อไป ลำดับที่ 2 นางเสือดาวขนาด 2 ใบ เล็กนะครับ ราคาอยู่ที่ 350 บาท อันนี้ก็มีภาพหลายภาพให้ดูกันนะครับ ต่อไปลำดับที่1นางพลิ้ว ก็เป็นต้นไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ ราคาอยู่ที่ 450 บาท ก็ข้อมูลอันนี้ผมหาเองนะครับ หาเองในการแม่ค้าเขาไลฟ์สดมานะครับ ไลฟ์ขายของนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม ขอบคุณครับผม